สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนลก็สิมาเป็นสื่อกลาง ให้แนวทางของเลขฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็สิมีเด่นเด่นเด็ดเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้สิเพิ่มขึ้น จากสามตัวมาเป็นสี่คู่เด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เลขวิ่งเลขรูด เฮากับสียั่งอยู่สองตัวคือเก่าทั้งอาจารย์เพิ่นกะ มั่นใจกับเลขวิ่งเลขรูดล่ะค่ะ พี่น้องเฮากะ คือสิได้อยู่เนาะค่ะเมื่อวานนี่บ่ได้ หลายก็คือสิได้หน่อยอยู่เนาะค่ะ เลขของเฮาเข้าอยู่ที่ปกติ กับ วี ไอ พี เนาะค่ะพิเศษบ่เข้า ปกติของเฮาเข้า แปดหกแปดเนาะค่ะ วี ไอ พี เฮาเข้าอยู่ที่สองค่ะ พี่น้องเฮาเป็นจังได พากันได้กันเนี่ยบ่ คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปเนี่ยเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ เฮากับมีเด่นเด่นเด็ดเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะค่ะ สิมีตัวใด เฮากับมาเบิงมาชมนำกันค่ะว่าอาจารย์เพิ่นสิมีเด่นเด่นตัวใดมาให้เบิง นี่ล่ะค่ะคือฮานอยของเฮามื้อนี้ พิเศษวิ่งรูดเพิ่นก็สิมีห้ากับหนึ่งค่ะ สองตัวก็สิมีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ ปกติก็สิวิ่งรูดอยู่เก้ากับห้าค่ะ สองตัวก็สิมีห้าสาม ห้าสองเจ็ดห้าห้าแปด ส่วน วี ไอ พี ก็สิ วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดค่ะ สองตัวก็สิมีเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเก้า นี่แหละค่ะคือ วี ไอ พี ของเฮ้ามือนี่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ค่ะ ทางช่องเฮ้าก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดทางช่องเฮ้าก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ เล่นก็ให้มีสติเด้อค่ะ เล่นก็ให้มีสติทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทั้งช่องเฮาก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เข้ามาเบิ่งแล้วคันมักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเฮาแน่เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เป็นจังใดกะซอยคอมเมนต์บอกใต้คลิปให้เอฟ ให้แอดรู้เนี่ยค่ะว่า ตัวเลขของเฮามันเป็นจังใดมันเบิงมันชัดหรือบ่ชัด ก็คอมเมนต์มาบอกแอดแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ทางช่องของเฮากะ บ่มีอีหยังสิเว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาหลาย แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้แอดก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ